ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยขณะนี้ทำให้การบริจาคโลหิตของประชาชนลดลง โดยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย เชิญชวนให้พี่น้องประชาชน ร่วมบริจาคโลหิต เพื่อสำรองไว้เป็นคลังในการรักษาผู้ป่วยต่อไป ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสำรองโลหิต ให้เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วย ได้มอบหมายให้หน่วยทหารของกองทัพบกทั่วประเทศ เชิญชวนกำลังพลจิตอาสา ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตกับสถานพยาบาลในแต่ละจังหวัด ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 25 มกราคม 2564 โดยหน่วยทหารที่มีที่ตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจะนำกำลังพลเข้าร่วมบริจาคโลหิต ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลรามาธิบดี และโรงพยาบาลวชิรพยาบาล สำหรับในพื้นที่ต่างจังหวัดจะเข้าร่วมบริจาคโลหิตกับโรงพยาบาลประจำจังหวัด รวมถึงภาคการบริจาคโลหิตแห่งชาติ ประจำจังหวัดทั้ง 13 แห่ง กองทัพบกขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิต เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้โลหิตในการรักษา โดยสามารถติดต่อขอรายละเอียดการบริจาคโลหิตได้ที่โรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียง